สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องข่าว Channel นะครับวันนี้ก็เป็นบ่ายวันอาทิตย์นะครับบรรยากาศสบายๆนะครับ เราจะมาพูดคุยกันถึงเทรนด์ของเศรษฐกิจที่สำคัญเรื่องหนึ่งนะครับที่จะเกิดขึ้นในปี 2565 แล้วก็ปีต่อๆไปนะครับก็คือเทรนด์ของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับตอนนี้เราเริ่มเห็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนนะครับมากขึ้นจากธนาคารกลางนะครับของสหรัฐอเมริกาหรือว่าเฟดนั่นเองนะครับที่เพิ่งมีการประชุมไปนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการบอกว่าในปี 2565 เนี่ยนะครับจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้น 3 ครั้งนะครับเพื่อที่จะรับมือกับอัตราเงินเฟ้อที่สูงมากขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อธนาคารกลางสหรัฐปรับขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับก็คือธนาคารกลางของประเทศต่างๆนะครับก็มีแนวโน้มที่จะต้องปรับ อัตราดอกเบี้ยขึ้นเช่นกันนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะเกิดภาวะเงินทุนไหลออกนะครับค่าเงินอาจจะอ่อนได้นะครับทีนี้นะครับใน ความสำคัญของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับมันก็สอดคล้องกับเรื่องของการวางแผนนโยบายการเงินนะครับ ของตัวเราเองนะครับคือไม่ใช่ของธนาคารกลางอย่างเดียวนะครับเพราะว่าอันนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของ ธนาคาร กลางของประเทศต่างๆนะครับของเราก็จะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่เป็นการวางนโยบายนะครับแต่ในเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งมันจะกระทบกับการใช้ชีวิตของคนเรานะครับแล้วก็การลงทุนด้วยนะครับเราควรจะวางแผนกันยังไงดีนะครับ ก็ทุกครั้งนะครับที่เวลาอัตราดอกเบี้ยปรับตัวขาขึ้นนะครับก็จะมีธุรกิจที่ได้ประโยชน์และธุรกิจที่เสียประโยชน์นะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลเอาไว้พิจารณาการลงทุนนะครับสำหรับคนที่จะลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับลงทุนในหุ้นนะครับ ก็ดูว่าธุรกิจที่ได้ประโยชน์นะครับก็มีอยู่3กลุ่มใหญ่ๆนะครับผมแบ่งไว้ตามที่ ได้มีการอธิบายนะครับของนักวิเคราะห์นะครับหรือว่าคนที่มีประสบการณ์ในตลาดหุ้นนะครับก็มาบอกเล่าสู่ให้ เพื่อนๆที่ติดตามช่องข่าว Channel รับทราบนะครับอุตสาหกรรมแรกที่จะได้ประโยชน์ครับแน่นอนก็คือธนาคารพาณิชย์นะครับ โดยเฉพาะธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่นะครับการปรับตัวนะครับขึ้นนะครับตามอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางนะครับที่มีนโยบายเนี่ย ก็จะทำให้ธนาคารเนี่ยขยับดอกเบี้ยขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะธนาคารที่มีสินเชื่อประเภทที่เป็นสินเชื่อลอยตัวนะครับมากๆก็คือว่าไม่ได้เป็นดอกเบี้ยที่ fix rate ไว้นะครับก็จะสามารถที่จะขอปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับเวลาที่ ลูกหนี้นะครับมาเจรจาขอปรับหนี้นะครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายปรับขึ้นนะครับดอกเบี้ยของธนาคารก็จะปรับขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ตอนนี้ธนาคารบางกลางบางประเทศนะครับก็ชิงโอกาสในการปรับขึ้นดอกเบี้ยไปก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเช่นธนาคารกลางของประเทศอังกฤษนะครับธนาคารกลางของรัสเซียนะครับเพื่อจะรับมือกับภาวะเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นครับเทรนด์แบบนี้นะครับธนาคาร แห่งประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะมีระยะเวลาระยะหนึ่งนะครับในการที่จะค่อยๆส่งสัญญาณในการปรับขึ้นดอกเบี้ยเมื่อธนาคารแห่งประเทศไทยปรับขึ้นดอกเบี้ยจริงๆแล้วนะครับธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยก็จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารก็จะได้ประโยชน์นะครับเพราะว่า ต้นทุนทางการเงินนะครับเท่าเดิมแต่ว่าอัตราดอกเบี้ยที่ได้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับธุรกิจแรกนะครับคือธุรกิจธนาคารครับธุรกิจที่2นะครับที่จะได้ ประโยชน์นะครับก็คือกลุ่มของพวกธุรกิจอุตสาหกรรมที่เป็นทำเรื่องประกันภัยนะครับ ประกันภัยนะครับก็เงินส่วนหนึ่งนะครับก็รับเงินมานะครับจากคนที่มาทำประกันใช่ไหมครับ เขาจะเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนต่อนะครับส่วนใหญ่การลงทุนก็คือเอาไปหาผลตอบแทนทางด้านดอกเบี้ยเนี่ยแหละครับโดยเฉพาะเงินฝากในระยะที่ค่อนข้างยาวนะครับ เมื่อเงินฝากที่เขาได้รับนะครับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารปรับตัวสูงขึ้นนะครับทั้งเงินฝากแล้วก็เงินกู้นะครับเงินฝากเนี่ยมันก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางบัญชีนะครับเวลารายงานเข้ามานะครับประกันก็จะเป็นธุรกิจที่ได้ ประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนที่3นะครับเป็นอุตสาหกรรมที่ ต้องไปดูนะครับว่าแต่ละอุตสาหกรรมนี้มีการกู้เงินมากขนาดไหนธุรกิจที่จะได้ประโยชน์ก็คือธุรกิจที่มีหนี้น้อยนะครับ ยิ่งเป็นการกู้ยืมในอัตราที่ต่ำเท่าไหร่นะครับก็จะปลอดภัยในระยะที่ดอกเบี้ยขาขึ้นเท่านั้นนะครับวิกฤตเศรษฐกิจหลายครั้งนะครับที่ทำให้ ธุรกิจต่างๆนะครับ ต้องพบเจอกับ การที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ทันนะครับแล้วก็เป็นการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยมาจากการมีหนี้ที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราในฐานะนักลงทุนนะครับก็ต้องเข้าไปดูนะครับโครงสร้างของการก่อหนี้ของบริษัทต่างๆนะครับยิ่งมีต้นทุนทางการเงินที่เป็น ต้นทุนของทางการเงิน DE นะครับต่ำเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งปลอดภัยนะครับในสถานะที่ดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ มาดูธุรกิจที่เสียประโยชน์กันบ้างนะครับธุรกิจที่เสียประโยชน์เป็นธุรกิจอะไรนะครับที่จะโดนผลกระทบจากดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับธุรกิจแรกครับก็คือพวก leasing นะครับการปล่อยกู้ยืมเงินให้กับ คนอื่นนะครับธุรกิจเช่าซื้ออะไรพวกนี้นะครับ พวกธุรกิจพวกนี้ก็คือนำ เงินกู้นะครับจากธนาคารมานะครับแล้วก็มาปล่อยกู้ต่อ ให้กับ คนที่จะต้องการสินเชื่อนะครับแล้วก็เอาหลักประกันเนี่ยเป็นรถยนต์เป็น สินทรัพย์อะไรพวกนี้นะครับมาเข้ากันเป็นหลักประกัน ต้นทุนที่ทางการเงินที่เขาหยิบยืมมาจากธนาคารนะครับมันจะสูงขึ้นนะครับเมื่ออัตราทางการเงินสูงขึ้นเมื่อเขาเอาไปคิดดอกเบี้ยนะครับยิ่งในภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวเท่าไหร่เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะไปเรียกดอกเบี้ยจากคนที่กู้ยืมเงินจากเขาเนี่ยได้มากเท่าไหร่นะครับ ส่วนต่างนะครับระหว่างเงินรับจากธนาคารที่เขาต้องเสียดอกเบี้ยนะครับกับดอกเบี้ยที่เขาจะไปคิดกับลูกค้านะครับมันก็จะต่ำลงเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นช่วงที่ธุรกิจนี้นะครับดำเนินธุรกิจได้ลำบากกำไรเนี่ยทำได้ยากขึ้นนะครับ ธุรกิจที่2นะครับเป็นธุรกิจขนาดเล็กนะครับหรือว่าไปถึงขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ก็แล้วแต่นะครับที่ไปก่อหนี้ไว้มากๆนะครับก่อช่วงนี้นะครับ ก็มีตัวอย่างนะครับในช่วงของการปรับขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐที่ผ่านมานะครับธุรกิจไทยที่ได้ ที่ได้รับผลกระทบนะครับ ก็มีอย่างธุรกิจสื่อนะครับ ธุรกิจสายการบินนะครับ พวกนี้เนี่ย ดำเนินธุรกิจส่วนหนึ่งด้วยการที่กู้ยืมเงินมานะครับ แล้วก็มาหมุนเป็นสภาพคล่องในบริษัทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่ออัตราดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ในส่วนของเงินกู้นะครับ ธุรกิจขนาดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีกระแสเงินสดไม่เพียงพอนะครับ ก็ยิ่งได้รับผลกระทบมากนะครับ เพราะว่าถึงจะมีรายได้เข้ามานะครับ แต่ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเนี่ยมันจะต้องถูกกันนะครับ รายได้และกำไรส่วนหนึ่งเนี่ยไปจ่ายอัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็จะได้รับผลกระทบมากทีเดียวนะครับ ธุรกิจ ที่3นะครับที่จะได้รับผลกระทบนะครับ ก็คือตรงข้ามกับกลุ่มอุตสาหกรรมแรกที่ผมบอกว่าได้รับประโยชน์ไปก็คือเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ มีโครงสร้างทางการเงินไม่ดีนักนะครับ มีการก่อหนี้มากๆนะครับ โดยเฉพาะอัตราการก่อหนี้ที่เป็นหนี้ที่ระยะสั้นนะครับ ต้องใช้จ่ายคืนระยะ เวลารวดเร็วนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นระยะเวลาที่จะครบกำหนดภายใน1ปีอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องเป็นเรื่องที่ระมัดระวังค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นในฐานะ นักลงทุนนะครับ ถ้าเรามองว่าการที่จะปรับพอร์ตสำหรับรับอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ ก็ต้องดูว่า โครงสร้างการทางการเงินของธุรกิจเหล่านั้นนะครับ มันประสบความสำเร็จในการที่ปรับโครงสร้างหนี้มาแล้วหรือเปล่านะครับ มีหนี้ต่ำเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ในภาวะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นมุมของธุรกิจนะครับ ในฐานะประชาชนล่ะครับ ถ้าเกิดว่าอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ เราก็ต้องดูก่อนเลยนะครับว่า หนี้สินที่เรามีอยู่นะครับ ส่วนไหนเป็นหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงนะครับเราก็ต้อง ปรับขึ้นมีค่าปรับที่สูงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราผิดนัดชำระหนี้อย่างเช่นอะไรครับหนี้บัตรเครดิตนะครับ พวกหนี้พวก สินเชื่อที่เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ที่คิดดอกเบี้ยสูงๆนะครับ พวกนี้ก็ต้องระวังนะครับ พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า สามารถที่จะปิดหนี้ไปก่อนได้นะครับ จะเป็นประโยชน์มากนะครับ ในช่วงที่ดอกเบี้ยขาขึ้นเพราะเราไม่รู้ว่าในภาวะแบบนี้นะครับ มันจะปรับอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยเมื่อไหร่นะครับ แล้วเราเนี่ยจะต้องจ่ายดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะครับ ในภาวะดอกเบี้ยสูงนะครับ วิกฤตเศรษฐกิจจะมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องดูแลบริหารการเงินส่วนบุคคลให้ดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเงินสำรองในการดำรงชีวิตนะครับ เราต้องมีไว้ประมาณ 6 เดือนนะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานเลยนะครับ ที่ เขาสอนกันมานะครับ บอกกันมาในแวดวงที่เป็นนักลงทุนหรือโรงเรียนนักลงทุนที่ไหนก็ตามนะครับ เซียนส่วนใหญ่นะครับ ถ้าหวังดีกับนักลงทุนจริงๆจะบอกว่าคุณอย่าเพิ่งลงทุนนะครับ คุณมีเงินสำรองในการที่ดำรงชีวิตเพื่อจะรองรับวิกฤตก่อนนะครับ แล้วส่วนที่เหลือตรงนั้นนะค่อยมาลงทุน นะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เราจะเรียนรู้นะครับ จากการดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ เราต้องตั้งรับนะครับ เขาบอกว่ามีระยะเวลาประมาณ1ปีนะครับ ที่ประเทศไทยเนี่ย จะเริ่มปรับดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ต่างชาติตอนนี้อังกฤษปรับขึ้นแล้วสหรัฐส่งสัญญาณจะปรับขึ้นแล้วนะครับ ในขณะที่ไทยเนี่ยเราอาจจะยังไม่ปรับนะครับ เราจะคงดอกเบี้ยไปอีกสักระยะนะครับ แต่ก็ยังไม่ปรับลงนะครับ ว่าอัตราเงินเฟ้อเราก็ยังไม่ค่อยสูงนักนะครับ แต่ว่าก็มีระยะเวลาเปลี่ยนผ่านประมาณ1ปีครับ ให้เราได้เตรียมตัวนะครับ แล้วก็หวังว่าตอนนั้นนะครับที่เมื่อมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยจริงๆแล้วนะครับก็หวังว่า เพื่อนๆทุกคนนะครับจะสามารถรับมือกับภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องข่าว Channel ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมีเกร็ดความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้นะครับหรือว่าเป็นเรื่องอื่นนะครับที่เป็นความรู้ที่จะให้กับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังในโอกาสต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ